ให้แล้วรู้สึกเราสบายใจให้แล้วไม่ต้องหวังผล
อืม
นั่นแหละครับ แล้ววันหนึ่งถ้าสมมติว่า แม้กระทั่งคำขอบคุณเราก็ไม่ต้องหวังผลแต่ถ้า เขา ได้รับในสิ่งที่เราให้แล้ว และเขามาขอบคุณนะนั่นถือว่ากำไร
อืม
มองแค่นี้เองครับ
อืม
แล้วก็พยายามให้โอกาสน้องๆได้ขึ้นมาทำหน้าที่ให้โอกาสพื้นที่น้องๆได้มีโอกาสได้เห็น คนที่ด้อยโอกาส ว่าเขาเนี่ย
อืม
น้องสามารถที่หยิบยื่นให้ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทอง
อืม
กำลังใจคำพูดก็ให้ได้
อืม
แต่ถามจริงแล้วผมยังเชื่อมั่น และยังเคารพในการตัดสินใจของเด็กทั้งหมด เด็กไม่มีใครคิดว่าเป็นคนไม่ดี
อืม
แต่อยู่ในช่วงของวัยของโอกาส
อืม
ที่เราจะปล่อยผ่านหรือเปล่าเท่านั้นเอง
โอเคอาร์ตสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่ปอนครับ
ขอบคุณมากที่มาเป็นแขกรับเชิญของคนน่าคุยของพี่นะครับ
ผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลยครับที่ได้เรียกผม
นะฮะ
มาอยู่ในเป็นส่วนหนึ่ง ในรายการแบบนี้
ครับเรารู้จักกันมาพี่ว่าน่าจะ10 ปีได้แล้วมั้ง
ได้
ตั้งแต่ที่เห็นอาร์ตทำเรื่องของเยาวชนอยู่ตอนนั้น
ครับ
วันนี้พี่เลยว่าที่พี่อยากคุยกับอาร์ตเป็นเพราะว่าเราเห็นว่าอาร์ตทำงานเพื่อสังคม อยู่เคยอยู่เล็กๆเงียบๆทำให้เด็กๆมาอยู่ตลอดจนวันนี้เราก้าวมาสู่คนที่อยู่ข้างหน้า เป็นคนใช้เสียงเป็นคนขายเสียงคนหนึ่งให้กับสังคมเวลาออกงานไหนทุกคนมักจะได้ยินเสียงอาร์ตเสมอ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็ตามแต่วันนี้เราคิดว่าเป็นคนหนึ่งน่าสนใจที่อยากจะมาคุยกันแต่เรื่องราววันนี้อยากจะเริ่มต้นจากการที่ทำไมอาร์ตถึงอยากทำงานเพื่อสังคมทั้งที่ตัวเองนั้นก็เรียกได้ว่าอาจจะยังไม่มีความเพียบพร้อมขนาดนั้นแต่ทำไมเราเลือกอยากทำเพื่อสังคมอยากเล่าเรื่องนี้ก่อนครับ
ต้องแบบนี้ครับมันมีจุดพีคของครอบครัว เรื่องของแม่ป่วย นะครับแล้วก็ มันทำให้ ช่วงนั้นมันครอบครัววิกฤต มันมีคนเห็นแล้วก็ได้ support หยิบยื่นมาให้กับตัวเราให้โอกาส ทั้งเรื่องการศึกษา นะครับ ตอนช่วงนั้นก็ถือว่าวิกฤตของครอบครัวเลยแหละน้องต้องไปอยู่กับลุงที่พิษโลก
อืม
ผมจะต้องไป เรียนหนังสือที่ราชภัฏวิทยาเนี่ยผมต้องไปอยู่ที่วัด
อืม
กษัตริย์ตา
อืม
โดยท่านรองจงกลรัตน์กับท่านรองรังสรรค์เดชคงเนี่ย เอาไปฝากกับท่านเจ้าคุณชาติวัดกษัตริย์ตา
อืม
ปัจจุบันก็ท่านเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ให้ความเมตตาให้การอุปถัมภ์เรื่อง การเรียนการงานทั้งหมดแต่จุดเริ่มต้นเล็กๆครับเราเติบโตมาที่โรงเรียนวิเศษชาญตติวิทยาภูมิ
อืม
ครูก็สอนให้รู้จักกันว่าเป็นผู้ให้
อืม
ตั้งแต่สมัยถ้าเป็นประถมเนี่ยโรงเรียนวัดขุมทองเลย ให้มาตลอด สอนให้เฮ้ย อาร์ตลูกหนูต้องเป็นแบบนี้นะ ถ้าเรารู้จักคำว่าให้ก่อนเนี่ย มันจะมีความสุขมากกว่าการเป็นผู้รับ
อืมถ้าอย่างนั้นอยากให้อาร์ตนิยามคำคำนี้ก่อนเลยการเป็นผู้ให้นิยามของมันคืออะไรครับ
ไอ้จะบอกว่านิยามของคำว่าให้ ให้แล้วรู้สึกเราสบายใจให้แล้วไม่ต้องหวังผล
อืม
นั่นนะครับ แล้ววันหนึ่งถ้าสมมติว่า แม้กระทั่งคำขอบคุณเราก็ไม่ต้องหวังผลแต่ถ้า เขา ได้รับในสิ่งที่เราให้แล้ว และเขามาขอบคุณนะนั่นถือว่ากำไร
อืม
มองแค่นี้เองครับ
อืม
มันไม่ต้องลงทุนอะไร บางครั้งบางอย่างอย่างที่เกิดตั้งแต่ที่แรกที่พี่บอลบอกว่า จุดของครอบครัวหรือจุดในของผมเนี่ยมันก็ไม่พร้อมที่จะเป็นผู้ให้
อืม
แต่เราให้โดยที่เราทำให้ เขาเห็นว่าเฮ้ย เราทำได้
อืม
เราก็เอาไปให้ในสิ่งที่เขา วัตถุประสงค์เดียวกันของผู้ให้มาอีกทีหนึ่ง
อืม
ประมาณนั้น
ก้าวแรกของการเป็นผู้ให้ของอาร์ตหลังจากที่คุณครูเขาแนะนำอาร์ตตีความการให้ของอาร์ตกับสิ่งที่อาร์ตทำครั้งแรกมันคืออะไรครับ แต่ก่อนนั้นคืออะไร
จุดแรกเลยนะอยู่ในวัดขุมเนี่ย ได้เป็นประธานนักเรียน
อืม
นั่นคือคำว่าให้ความเป็นผู้นำกับเพื่อนๆน้องๆในโรงเรียนวัดขุมทอง
อืมๆ
นั่นคือจุดแรก
อือฮึ
นั่นคือการขึ้นมาเป็นผู้นำด้วยเรื่องของคำว่าให้คำว่าเป็นผู้นำ
อืม
ยังไม่ได้ให้อย่างอื่น
อืม
ให้คำว่าผู้นำก่อน
อือฮึ
เท่านั้นเองครับไอ้คำผู้นำเองเนี่ยมันสอนเรามาตลอด
ครับ อืม
สอนเรามาพอมาอยู่ตันติ มันให้เรามากกว่านั้นอีก
อืม
มันให้เราหนึ่งเราไม่สูบบุหรี่
อือๆๆ
เนื่องจากว่าอะไรรู้ไหม เพราะถ้าเราสูบเมื่อไหร่เนี่ย เราไปบอกคนอื่นไม่ได้เลยว่าเฮ้ยอย่าสูบนะ
อืม
อย่าสูบนะ จนทำให้รู้สึกว่า ถ้าเราจะไปบอกใครเนี่ยเราต้องเป็น ตรงกันข้ามก่อน
อืม
เด็กมันจะได้ไม่ย้อนว่าพี่ก็ยังสูบเลยแต่พี่จะมาสอนผมได้ไง
อืม อืม
นี่มันคือเป็นผลพลอยได้ว่าผมก็เลยไม่เป็นคน สูบบุหรี่
อืม
แล้วก็เป็นหัวหน้าระดับชั้นดูแลน้องๆดูแลเพื่อนๆ
อืม อืม อืม
ในโรงเรียนวิเศษชัยชาญตันติวิทยาภูมิโดยที่ครูบาอาจารย์เนี่ย คอยให้คำแนะนำ คอย support ในสิ่งต่างๆเหล่านี้
อืม
นั่นนะครับในจุดคำว่าให้คือให้ได้รับจากการเป็นผู้นำก่อน
อืม
ให้ความเป็นผู้นำก่อนเลย
อืม
ตั้งแต่เล็กเลยนะครับ
ครับ
ด้วยตัวสูง
<laughs> เออตัวคนตัวใหญ่หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ตัวใหญ่ตัวสูง
<laughs> โอเคหลังจากที่เราเริ่มความเป็นการให้ในฐานะเป็นผู้นำพี่อยากจะมาถามเรื่องของการเป็นผู้นำในฐานะที่มอบให้กับเด็กและเยาวชนบ้างเพราะว่านั่นคือบทบาทแรกที่เราได้เจอกันที่อาร์ตทำเป็นเรื่องของสภาเด็กเยาวชน
ครับ
ในส่วนของเด็กเพชรวิเศษ
ครับ
เรื่องราวตรงนั้นมันเป็นยังไงอาร์ต
ต้องแบบนี้ ตั้งแต่เป็นประธานนักเรียนโรงเรียนวัดขุมมาเป็นหัวหน้าระดับชั้น หัวหน้า เรื่องระเบียบวินัยโรงเรียนตันติ ก้าวเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัย ตำแหน่งแรกเลยตอนปีหนึ่งนะ
อืม
ผู้ช่วยฝ่ายกิจกรรม
ตอนปีหนึ่งอะนะ
ปีหนึ่งเลยครับ
อืม
รุ่นพี่บอกว่าเขาโครงดี ส่งได้
อืม
พี่มาช่วยหน่อยก็เลยถ้าเข้าสู่องค์การ บริหารนักศึกษา
อืม
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาสมัยนั้นเรียกว่าราชภัฏ
อืม อืมอืมอืม
นั่นแหละครับก็คือแล้วเป็นจุดเริ่ม ให้ผมได้เป็นนักพูด ในจุดนี้เหมือนกัน ในครั้งว่าจุดนักพูดก่อน
อืม อืมอืม
พอเสร็จแล้วปุ๊บก็ได้ขยับตำแหน่งในส่วนของมหาวิทยาลัยเนี่ย เป็น รองนายก องค์การนักศึกษาเป็นนายกองค์การนักศึกษา เป็นที่ปรึกษานายกองค์การนักศึกษาแต่อยู่ช่วงมหาวิทยาลัยเนี่ย ระดับประเทศเขามีการเลือก ให้แต่ละจังหวัดเลือก ประธานสภาเด็กและเยาวชนของจังหวัด
อืม
มันได้เติบโต เกิดที่อ่างทองแต่ไม่ได้เติบโตทำงานด้านเด็กและเยาวชนที่อ่างทอง
อืม
แต่ได้รับการเลือกตั้งได้รับความไว้วางใจจากเด็กและเยาวชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา16 อำเภอ
อืม
จนได้เป็นประธานสภาเด็ก และเยาวชนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อืมแต่เป็นคนอ่างทอง
ในปี เป็นคนอ่างทอง
อา
และเป็นคนแรกของอยุธยา ปี 48และก็เริ่มตั้งแต่นั้นมา
อืม ครับ อืม
จริงๆ เป็นประธานสภาเด็กอยุธยาเนี่ยแล้วก็เข้าไปประชุม76จังหวัดทั่วประเทศ
อืม
นะครับก็ได้มาเป็นรองประธานสภาเด็กเยาวชนแห่งประเทศไทยคนแรกในยุคนั้น
อืม
แล้วก็ได้ขับเคลื่อนงานด้านเด็กร่วมกับเพื่อนๆทั่วประเทศ ทำมาทุกสิ่งอย่าง พอหมดวาระด้วยอายุ หมดวาระโดย25ปีด้วยอายุ ก็ กลับมาบ้าน กลับมาที่อ่างทอง
อืม
แต่พอกลับมาที่อ่างทองระหว่างที่เราทำงานสภาเด็กเราเป็นนายกองค์การนักศึกษาเนี่ย เราก็ไม่ได้ทิ้งพื้นที่ เราก็เข้าโรงเรียนดนตรีเราได้เห็นน้องๆมีความสามารถ หลากหลายเยอะมากก็เลยนั่งคุยว่าเฮ้ย กับพี่อำนาจเทศบาลวิเศษ ที่ เด็กเราเนี่ยมันไม่ธรรมดาเด็กพิเศษนะ เดี๋ยวต้องไปคุยกับท่านนายอำเภอในยุคนั้นนะครับท่านปัญญางานเลิศนะ
อาท่านปัญญา
ท่านปัญญางานเลิศนะครับเป็นนายอำเภอวิเศษชัยชาญ
อาๆ อืม
นายครับผม ในช่วงงานรำลึกวีรชน ภูดอกบัวแก้วเนี่ย ผมอยากรวบรวม เด็กวิเศษที่มีความสามารถมาอยู่ในขบวนและมาจัดนิทรรศการอยู่ในนี้ด้วย พี่อำนาจเราจะทำไงดี ก็คิดไปคิดมา เฮ้ย เพชรวิเศษ
อืม
ก็เลยเรียกว่านี่คือเด็กที่มีความสามารถแชมป์ยิงปืนระดับประเทศ มอเตอร์คอร์สน้องบ๊อบนรินทร์ชัยกล้าหาญอย่างเงี้ยตอนนี้เขามาขยับมาแข่งสนามบุรีรัมย์แชมป์หลายสนามเลยนะ
อืม อืมๆๆ อืม
ลูกของท่านนายกสุรกิจชัยกล้าหาญเนี่ยแล้วยังมีอีกหลายคน ก็เลยใช้เป็น เพชรวิเศษนี่คือเพชรของพวกเรา
อืม
ทำไมเราไม่หยิบต่างๆพวกนี้ออกมา ให้คนได้เห็นและให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยได้เห็นว่าเฮ้ยรุ่นพี่ของเรานะประสบความสำเร็จในด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับ
อืม
เพราะหมดวาระด้วยอายุ
อืม
ก็เลยกลับมาที่วิเศษชัยชาญ
อืม
ทั้งที่วิเศษชัยชาญเรามีต้นทุน มีต้นแบบ หลายหลายหลายท่าน
อืม
ที่มีความกล้าหาญและเสียสละ เราก็เลยเลือกในงานปูดอกปูแก้วนั่นคือต้นแบบ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
อืม
นั่นคือกล้าหาญและเสียสละ
อืม
ก็ทำแบบนี้ขยับมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบ ในบูธเรามีไฟบ้างไม่มีไฟบ้างก็จัดตามภาษาที่เราพอรวบรวม มาได้แล้วก็ท่านนายอำเภอก็ให้พื้นที่ของเรา
อืม
ท่านั้นเองครับนี่คือจุดเริ่มต้นของคำว่าเพชรวิเศษทะเลซ้ำในสมัยยุคของ ท่านนายอำเภอ
อืม
ปัญญางานเลิศ
อืม
นั่นนะครับ
นั่นคือเรื่องราวของการที่เราได้ใช้ตัวเอง
ครับ
ได้เข้ามาพัฒนารวมน้องๆที่มีความสามารถ
ใช่ ครับ
มาเป็นเพชรวิเศษ
เพชรวิเศษ
และตอนนี้โครงการเพชรวิเศษของเราสานต่อยังไงบ้าง
ไม่มีคำว่าหยุดเลยครับ แล้วก็โชคดีคือ พอ ทำก่อนเนี่ย เขาให้ทำก่อนเนี่ยเขาเห็น
อืม
แล้วเขาก็คอย support สนับสนุน
อืม
เราโชคดีตรงนั้นที่ผู้ใหญ่ในอำเภอวิเศษชัยชาญเนี่ย ให้ความสำคัญ ใครมาเป็นนายอำเภอก็แล้วแต่ เอาเลยลูกทำ
อืม
จุดแรกๆเนี่ยคือ เราจะทำกิจกรรมอะไร เราก็จะไปที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ไปพูดในห้องประชุม
อืม
ขอรับการสนับสนุน
อืม
และเด็กเดินเชื่อไหมว่า400คนเนี่ยให้คนละ20 บาท
อืม
เรามีเงิน 8,000 แล้ว
อืม
ไว้ทำกิจกรรมและเป็นกองทุนแล้ว
เป็นกองทุน อืม
และทำกิจกรรมได้หลายกิจกรรม จนมีคำว่าคมพูดว่าภูมิใจ วิเศษชัยชาญกล้าหาญเสียสละในยุคของนายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำ
อืม
เป็นนายอำเภอวิเศษชัยชาญ
อือฮึ
ปัจจุบันท่านเกษียณในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาไปแล้ว
อืม
ท่านก็ยังไปมายังถามอยู่ตลอดว่า เพชรวิเศษเคลื่อนอยู่ไหม
ยังสนับสนุนอยู่
ยังสนับสนุนอยู่ครับ
อืม
เราก็จัดเป็นอบรมคำว่าภูมิใจวิเศษชัยชาญ นั่นนะครับก็ได้เชิญวิทยากรหลากหลายสถานที่เอาเด็กวิเศษชัยชาญเนี่ย โรงเรียนมัธยมบ้างโรงเรียนขยายโอกาสบ้างในรุ่นหนึ่ง80 คนเนี่ยมาอบรมผ่านกระบวนการนี้
อืม
หนึ่ง ภูมิใจก่อน แล้วก็ประวัติศาสตร์กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ของเด็กจิตอาสาเรื่องอาหารการกินของคนวิเศษชัยชาญเนี่ย3 วัน 2 คืนวิทยากรเราเนี่ย ระดับ ประเทศทั้งนั้นเลย
อืม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมีเนี่ยอดีตอธิการบดีราชภัฏเทพสตรีเนี่ยมา
อืม
ดร.จุฬากรมาลาเสถียรวงศ์ท่านผู้อำนวยการสถาบันรามจิตติ มาเป็นวิทยากรให้
อืม
พันตรีธีรวัฒน์บุญเพ็งราชองครักษ์ของในหลวงรัชกาลที่9มาเป็นวิทยากรให้เรา
อืม
แล้วก็ภูมิปัญญาชาวบ้านของพวกเราก็คือ อุปสงค์มั่งเรื่องประวัติศาสตร์
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันปลูกฝังเขาบอกว่าก็เลยคุยกันว่าเด็กๆคุยกันว่า เฮ้ยถ้าเด็กเนี่ยมันไม่เกิดความภูมิใจในแผ่นดินเกิดของตัวเองเนี่ย ให้โครงการร้อยล้านพันล้านมันก็ไม่สำเร็จเพราะมันไม่ได้เกิดความภูมิใจมันไม่ได้เกิดความรักในถิ่นเกิดของพวกเองตัวเองเนี่ยยังไงก็ไม่สำเร็จ โครงการของเราก็ขยับมาเรื่อยๆเรื่อยๆผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่มันจะเป็นท่านสมศักดิ์ท่านนายกตี นะครับ ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็สนับสนุน support เดินหน้ามากับพวกเรา คอยแล้วก็ มีเงินก้อนใหญ่ที่เราสามารถขับเคลื่อนได้ก่อนโควิดเนี่ยนั่นคือเราจัดทำเสื้อ เป็นเงินกองทุนเด็ก นั่นคือ กองทุนเรื่องของกิจกรรมทั้งหมด ก็เป็นเสื้อภูมิใจที่เป็นเด็กวิเศษสีดำๆ
เคยได้อยู่
เคยได้ นั่นแหละตัวนั้นแหละครับมันทำให้คนวิเศษเนี่ยซื้อเสื้อเนี่ยครับหลายพันตัวมันมีเงินทุนเนี่ยก็ท่านนายกตีนายกสุรเชษฐ์ นิ่มกุลนายกอบจ.ปัจจุบันเนี่ยท่านก็ให้ทุนเบื้องต้น ไปทำเสื้อ พอได้ทำเสื้อได้มา 5,000 บาทก็สั่งเสื้อจำนวน 5,000 บาทแล้วมาขาย200ก็เอาทุนเก็บเอากำไรซื้อทำต่อ
ขยาย
ขยับไปเรื่อยๆจนมีกิจกรรมโครงการสร้างบ้าน เพชรวิเศษนะเด็กนะสร้างบ้านให้กับผู้ด้อยโอกาส เริ่มหลังแรกหลังสองหลังสามก็ขยับไปเรื่อยๆจนที่ ผู้ใหญ่เหมือนกระทั่งนายกเหล่ากาชาด ท่านผู้ว่าในยุคของท่านวีรวุฒิปุตตะเสรณีเนี่ย คุณนายทักษิพรปุตตะเสรณี support แม้กระทั่งผู้ว่าประวินชำนิประสาทคุณนายน้องเนี่ย ให้เรามาเยอะมากไม่เคยปฏิเสธเรื่องของเด็กเลยท่านบอกว่า ให้เด็ก และให้เด็กรู้จักคำว่าให้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก เอาให้เราแล้วก็เขาไม่ออกตัวไม่เปิดตัวว่าเขาเป็นคนให้เหมือนกับ ท่านนายกเราเนี่ยครับนายกตีท่านสสภราดรสกรวีเนี่ย ก็อยู่ หลังไม่ได้ออกหน้าแต่ว่าให้เด็กรู้จักคำว่าให้ พอเด็กมันรู้จักคำว่าให้ปุ๊บมันจะเกิดความสุขในตัวมันก็จะกลายเป็น ผู้ให้มากกว่าผู้รับ เนี่ยมันความสุขมันอยู่แค่นี้สุดท้ายมันเป็นกำไรนะอย่างที่ผมบอกเปิดตั้งแต่เริ่มต้นว่า ให้แล้วเรา อย่าบ่น ให้ด้วยความสมัครใจและไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนแม้กระทั่งคำว่าขอบคุณ แต่ถ้า เขาขอบคุณ นั่นถือว่ากำไร ผมก็เลยว่าเฮ้ย มันต้องเดินต่อเรื่องของการที่จะให้เด็กหยิบยื่นเสียสละ เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ยังดี ไม่มีของเดี๋ยวเราเอา support สละเวลาตัวเองที่จะต้องไปทำอย่างอื่น ลงไปกับพี่ ลงไปกับพี่อำนาจ อย่างเงี้ยก็ไปเป็นผู้ให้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  มันจะเกิดเป็นเพชรวิเศษที่มันโตขึ้น โตขึ้นจนโตไม่หยุดแล้วจะมาจนถึงนายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำนี่แหละ ให้คำว่าภูมิใจวิเศษชัยชาญกล้าหาญเสียสละ เราจึงจัดมอบรางวัลเพชรวิเศษ ในยุคนั้น
อืม
แล้วก็ได้มอบรางวัลให้กับบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชน ทั้งในจังหวัดอ่างทอง และบุคคลนอกจังหวัด
อืม
ที่คอยดูแลพวกเราที่เป็นต้นแบบ จึงมีโครงการมอบรางวัลเพชรวิเศษ คนที่มารับรางวัลเราเนี่ย ไม่ใช่คนแบบ มีทุกตั้งแต่ระดับหลายๆระดับมารับรางวัลเรา
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าบางคนที่อยู่ในระดับประเทศเนี่ยเขาบอกเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้รับรางวัลจากเด็กเป็นผู้พิจารณามอบให้
อืม
ปัจจุบันเมื่อก่อนเนี่ยเขารับจากองค์กรใหญ่ๆเป็นคนให้เขา
อืมอืม
แต่นี่คือ
มีคณะอนุกรรมการมีผู้ใหญ่เป็นกรรมการหลายคน
มีกรรมการหลายคน
แต่รุ่นแต่ของเราคือเด็ก
เด็ก เรามีเด็กเป็นคนตัดสินว่าคนนี้ผู้ใหญ่คนนี้เป็นต้นแบบให้เราได้ ผู้ใหญ่คนนี้แหละคอยสนับสนุนกิจกรรมและเด็กและเยาวชนมาโดยตลอด
อืม
แล้วก็มอบรางวัลนี้ให้ในยุคแรกๆ รางวัลพิเศษเรามอบมาแล้ว3 ปี เอ้ย3 ครั้ง
3ครั้ง
แต่เราไม่ได้มอบทุกปี
อืม
มอบในวาระพิเศษต่างๆ เราถึงจะมอบ
อืม
เราไม่อยากให้มองว่ารางวัลพิเศษคือรางวัลที่โหล
อืม
เกอใครก็ได้ที่ได้รับเพชรวิเศษเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในอำเภอวิเศษชัยชาญแล้วนะ
อืม ใช่มีจากหลายที่เลย
จากหลายที่
อืม
ทางด้านพระเนี่ยท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง
อืม
ธรรมยุทธวัดเฉลิมกาญจนา
อืม
ท่านก็รับท่านก็มาด้วยตนเอง
อืม
ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับรางวัลแล้วด้วยนะพระอาจารย์แก้วท่านเจ้าอาวาสวัดตะโก
อืม อืม
อยุธยาท่านก็มารับรางวัลนี้
อืม
เจ้าอาวาสวัดไร่หลวงพ่อผาดก็มารับรางวัลนี้เช่นเดียวกันแม้กระทั่งนี่คือแม้กระทั่งผู้ว่าปูท่านก็มารับรางวัลนี้เช่นเดียวกัน
ใช่ อืม
นี่คือรางวัลนี้เราคนได้ไปเขารู้สึกภูมิใจว่าเด็กเป็นคนคิดเป็นพิจารณา
ถ้าพี่อยากให้อาร์ตสรุปความเป็นผู้ให้ของอาร์ตจากการที่อาร์ตทำเรื่องของสังคมชุมชนเยาวชนมาตลอดอยากนิยามคำว่าให้ของอาร์ตสุดท้ายตรงนี้มันคืออะไรครับ
ถ้าใครให้โดยไม่หวังผล ให้แล้วไม่บ่นนะ ให้ด้วยความสมัครใจเนี่ย นั่นคือความสุข จริงๆ และสุด
แล้วต่อจากนี้อาร์ตจะยังคงเป็นผู้ให้ต่อไปยังไงบ้าง
ให้ด้วยตามศักยภาพที่เรามี ก็ยังทำอยู่
อืม
ไม่ขาด
อืม
นะครับ แล้วก็พยายามให้โอกาสน้องๆได้ขึ้นมาทำหน้าที่ ให้โอกาสพื้นที่น้องๆได้มีโอกาสได้เห็นคนที่ด้อยโอกาสว่าเขาเนี่ย
อืม
น้องสามารถที่หยิบยื่นให้ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทอง
อืม
กำลังใจคำพูดก็ให้ได้
อืม
แต่ถามจริงแล้วผมยังเชื่อมั่นและยังเคารพในการตัดสินใจของเด็กทั้งหมด เด็กไม่มีใครคิดว่าเป็นคนไม่ดีแต่อยู่ในช่วงของวัยของโอกาส
อืม อืม
ที่เราจะปล่อยผ่านหรือเปล่าเท่านั้นเอง
อยู่ที่ผู้ใหญ่จะให้โอกาสเด็กยังไง
ใช่ครับ
จะสร้างเวทีให้เขายังไงและเด็กพวกเขาจะก้าวเข้าสู่เวทีนั้นต่อไปยังไง
ใช่ ยังไงเท่านั้นเอง
ขอบคุณอาร์ตมากที่วันนี้ได้มาคุยกันนับว่าเป็นแขกรับเชิญคนหนึ่งที่พี่คิดว่าอยากมาคุยมากๆอีกคนหนึ่งจนนัดคิวคุยกันได้นะครับได้แง่คิดหลายอย่างทั้งของการเป็นผู้ให้โดยที่ไม่คาดหวังสิ่งตอบแทนแค่คำขอบคุณรอยยิ้มที่เขาให้มานั่นแหละคือกำไร
<laughs>
ให้กับหลายๆคนเขาได้เข้าใจในบทบาทตรงนั้นเราเป็นยังไงขอบคุณที่อาร์ตได้สร้างเวทีเล็กๆให้กับเด็กๆจนพวกเขาสามารถสานต่อให้กลายเป็นเวทีที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นได้ขอบคุณมากครับที่วันนี้ได้มาพูดคุยกันในรายการของคนน่าคุยกับเพจที่นี่อ่างทองขอบคุณอาร์ตมากนะครับ
สวัสดีครับ